ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านนาฮี ตั้งอยู่เลขที่ 70 หมู่ 8 ตำบลนาฮี อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนาฮี เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 9 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 101 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน ภายใต้การบริหารงานของนายธีรพงษ์แก้วฝ่าย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาฮี โรงเรียนได้ดำเนินการ 5 ประเด็นหลักดังนี้ ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านนาฮี มีการบริหารจัดการ และพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านนาฮี จัดการศึกษาได้ตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาชาติ จัดสิ่งแวดล้อม เอื้อต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ อยู่ในสังคมอาเซียนได้อย่างมีความสุข โรงเรียนจัดทำแผนกลยุทธ์ ที่ระบุการดำเนินงานเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยมีแผนปฏิบัติการประจำปี คำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดนโยบายของสถานศึกษา ระเบียบแนวปฏิบัติ คู่มือที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม มีโครงการที่ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีกิจกรรมดำเนินการดังนี้ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง การเข้าค่ายโครงการคุณธรรม กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตย กิจกรรมเดินรณรงค์ วันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติดโลก และกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นต้น โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน ผ่านโปรแกรมประเมินพฤติกรรม SDQ แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ EQ และแบบรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการนำข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ โดยการจัดทำป้ายนิเทศ ในเรื่องของภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิ์เป็นต้น โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียน โดยการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มที่มีปัญหา โดยมีข้อมูลสารสนเทศในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาดังนี้ ปีการศึกษา 2566 กลุ่มพิเศษจำนวน 11 คน กลุ่มปกติจำนวน 82 คน กลุ่มเสี่ยงจำนวน 12 คน กลุ่มมีปัญหาจำนวน 0 คน กลุ่มเสี่ยงคือ เด็กที่มีปัญหาในด้านการเรียน สังคม และเศรษฐกิจ มีการป้องกันโดยการสอนซ่อมเสริม เยี่ยมบ้าน และช่วยเหลือตามบริบทอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่ 2 การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้กำหนดแนวทางการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการทำงานเป็นทีม ประกอบด้วย 3 ทีมดังนี้ ทีมนำ ได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน หัวหน้างาน 4 ฝ่าย ทีมประสาน ได้แก่ครูที่รับผิดชอบโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทีมทำ เป็นทีมที่ได้รับผิดชอบการทำงานโดยตรง ได้แก่ครูประจำชั้น ครูแนะแนว โดยมีการดำเนินงานในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา 5 ขั้นตอน 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูประจำชั้น ศึกษาจากการเยี่ยมบ้านนักเรียน การสัมภาษณ์ การสังเกต การประเมิน SDQ เพื่อศึกษาพฤติกรรมนักเรียนในด้านต่างๆ ให้ได้ข้อมูลนักเรียนทุกด้าน ทั้งด้านอารมณ์ สังคม สุขภาพ ครอบครัว พฤติกรรม และความสามารถของนักเรียน 2. การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน โดยครูประจำชั้น ใช้แบบสรุปผลการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจัดกลุ่มนักเรียนเป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ เพื่อจะได้หาแนวทางในการแก้ไขปัญหา และพัฒนานักเรียนต่อไป 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริม และพัฒนาครอบคลุมทุกด้าน ทางด้านวิชาการ เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดการประกวดแข่งขันต่างๆ การอบรมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมชุมนุม ตามความสนใจ เพื่อให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ตามความสมัครใจ และแสดงออกในทางที่ถูกต้องเหมาะสม 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยมีการจัดกิจกรรมนันทนาการ กีฬา เข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก และวันต่อต้านยาเสพติด โครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อม เพื่อให้นักเรียนกล้าคิดกล้าแสดงออก กล้าทำในสิ่งที่ตนเองชอบ 5. การส่งต่อ เมื่อเกิดปัญหาและครูประจำชั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็จะเกิดการส่งต่อ โดยมี 2 ลักษณะคือ การส่งต่อภายใน และการส่งต่อภายนอกโรงเรียน ที่เป็นภาคีเครือข่ายของโรงเรียน การดำเนินงานทั้ง 5 ขั้นตอน มีการสอดคล้องอย่างเป็นระบบ มุ่งพัฒนานักเรียนเป็นสำคัญ มีการนำวงจรควบคุมคุณภาพ มาใช้ในการดำเนินงาน โดยใช้นวัตกรรมนาฮีโมเดลคือ N. Newly ทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยข้อมูลการทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลในแต่ละครั้ง จะต้องเป็นข้อมูลใหม่ A. Altogether Analyze คัดกรองนักเรียนทุกคน โดยนำผลการคัดกรองที่ได้ มาวิเคราะห์ผลเป็นรายบุคคล H. Highlight ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม ให้มีความโดดเด่นตามความถนัด และทักษะเฉพาะตัวของนักเรียน E. Effectively ป้องกันและแก้ไขนักเรียนกลุ่มเสี่ยง โดยใช้โครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ E. Express แก้ปัญหาทั้งภายในและภายนอก ซึ่งต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โรงเรียนมีวิธีที่เสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ภายใต้มาตรการ 3 ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม โดยการป้องกันการดำเนินการเกี่ยวกับการวางแผนความปลอดภัย และการประเมินความเสี่ยงอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยของโรงเรียน การปลูกฝัง โรงเรียนได้ดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาองค์กรความรู้ การสร้างเจตคติที่ดี การมีจิตบริการ และเสริมสร้างทักษะความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เกิดความยั่งยืน การปราบปราม โรงเรียนได้ดำเนินงานเกี่ยวกับการเผชิญเหตุ การเข้าถึงสถานการณ์ การแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัย โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุ ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสมและทันเวลา สถานศึกษาต้องมีความพร้อมในการเผชิญเหตุ เพื่อลดระดับความรุนแรง ระงับเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัย ประเด็นที่ 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีภาคีเครือข่ายประกอบด้วย บุคคล หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน โดยมีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจน ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมให้ข้อมูล และวางแผน ส่งเสริมสนับสนุน ป้องกันแก้ไข มีระบบบริหารจัดการที่ดี และมีกิจกรรมร่วมกันอย่างต่อเนื่องดังนี้ 1. ผู้นำชุมชน และเครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนบ้านนาฮี มีการจัดประชุมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การประชุมผู้ปกครอง 2. สถานีตำรวจภูธรโพนงาม กิจกรรมครูแด คือครูตำรวจมาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และการป้องกันการใช้ความรุนแรงให้กับนักเรียน 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาฮี ให้การช่วยเหลือและประสานงานในด้านการเจ็บป่วย และการส่งต่อผู้ป่วยทางกาย การให้ความรู้ทางวิชาการ โดยการเป็นวิทยากรในการจัดอบรมโครงการด้านการส่งเสริมสุขภาพ ประเด็นที่ 4 การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านนาฮี มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยการจัดอบรมและพัฒนาความรู้ เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีส่วนร่วมในการจัดโครงการ การจัดกิจกรรมที่คุ้มครองนักเรียน และการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีการนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติให้เป็นทิศทางเดียวกัน ประเด็นที่ 5 ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย ทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียน ครู และโรงเรียนได้รับรางวัลการันตีมากมาย นักเรียนประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับระดับชาติ สพฐ ระดับภูมิภาค ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 ดังนี้ 1. เด็กชายจรัญไข่เหล่าคำ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป. 1 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับชาติ ปีการศึกษา 2565 2. เด็กหญิงวรรณดาน้อยสมศรี เด็กหญิงณัฐมนต์ขาบชัยดี เด็กหญิงเจนจิราอุ่นใส ชนะเลิศ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับภูมิภาค ปีการศึกษา 2566 สำนักงานศึกษาธิการภาค 11 3. เด็กหญิงปวริศาอินทิเสน ชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงหมอลำหญิง ระดับภูมิภาค ปีการศึกษา 2566 สำนักงานศึกษาธิการภาค 11 4. เด็กหญิงมัทุรินทร์เสมอพิทักษ์ ชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงสากลหญิง ระดับภูมิภาค ปีการศึกษา 2566 สำนักงานศึกษาธิการภาค 11 5. เด็กชายจิรเดชน้อยสมศรี ชนะเลิศ การแข่งขันร้องเพลงสากลชาย ระดับภูมิภาค ปีการศึกษา 2566 สำนักงานศึกษาธิการภาค 11 6. เด็กหญิงจันจิราบุญชาญ ชนะเลิศ การแข่งขันวิ่ง 300 เมตรหญิง ระดับภูมิภาค ปีการศึกษา 2566 สำนักงานศึกษาธิการภาค 11 7. เด็กชายเทียนชัยคสาราช เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ปีการศึกษา 2566 8. เด็กหญิงจันจิราบุญชาญ และเด็กชายณัฐวัฒน์คสาราช เหรียญทองชนะเลิศ การประกวดมารยาทงามอย่างไทย ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ปีการศึกษา 2566 9. เด็กชายจรัญไขเหลาคำ เหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ปีการศึกษา 2566 10. เด็กชายสุทธินันท์คสาราช ชนะเลิศคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ประเภทเดี่ยว ระดับอำเภอ ปีการศึกษา 2564 ผลงานโรงเรียนได้แก่ 1. ผ่านการประเมินรอบที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนครเขต 3 ปีการศึกษา 2565 3. รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลดีเด่น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ 4. รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันความเป็นเลิศทางวิชาการ ระดับประถมศึกษา ระดับภาค สำนักงานศึกษาธิการภาค 11 ปีการศึกษา 2566 5. รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เกียรติบัตรยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับเขตตรวจราชการที่ 11 ปีการศึกษา 2566 6. รางวัลยอดเยี่ยม ลำดับที่ 3 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2566 กรณีศึกษา Case Study จากการศึกษาข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคล และคัดกรองแยกประเภทของนักเรียนแล้ว พบว่าเด็กชายอนุวัฒน์ไขเหลาคำ ไม่สามารถฟังและสื่อสารเป็นคำพูดกับครูผู้สอนได้ เนื่องจากผู้ปกครองให้เรียนรู้จากโทรศัพท์มือถือตั้งแต่ยังเด็ก พอถึงวัยเข้าเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งจึงไม่สามารถพูดเป็นถ้อยคำ หรือบางครั้งพูดแล้วฟังจับใจความไม่ได้ ครูผู้สอนจึงได้หาวิธีการช่วยเหลือ โดยทำการวิจัยเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ดีขึ้น โดยให้ผู้เรียนเรียนรู้จากสภาพจริง จากการฝึกออกเสียงตามครูผู้สอน ฝึกพูดประโยคสั้นๆ และทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียน จึงทำให้เด็กชายอนุวัฒน์ไขเหลาคำ มีพัฒนาการด้านการฟังและการพูดที่ดีขึ้น สามารถฟังและพูดสื่อสารกับครูในโรงเรียนได้ ปัจจุบันเรียนอยู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จากที่กล่าวมาทั้งหมดในข้างต้น เป็นผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านนาฮี ที่ขับเคลื่อนและพัฒนานักเรียนตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข และยังคงตั้งปณิธานอันแน่วแน่ ในการช่วยเหลือนักเรียนตลอดไป